อุ้ยทุกคนทุกคนมีชุดกันหมดเลยอ่ะ
แล้วที่พูด
E Q แปด K
ทำไมมีเสียงตดด้วยวะ
E Q สี่ K M S A
อ๋อครับคุณผู้ชมสวัสดีนะอยู่กับผม M B U K นะครับ
ผมปิดไมค์ในดิสเลยนะ
ลืมปิดไมค์ในดิสเว้ย
I
อ่ะเอาใหม่สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม M B U K นะครับนะอยู่กันในเกม Ghost Ghost goose goose duck นะครับก็แนว Among Us แต่เป็นเป็ดนั่นแหละนะฮะมากับ
กด M คือนิ้วนะ
แก๊งของพี่บูมเขานะครับนะวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับนะเรื่องตอแหลผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วยสิอืมเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าเกมนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะไม่ต้องแบบไปคุยกันตอนมีคนตายนั่นเหมือนใน Among Us เนาะเราสามารถคุยกันในเกมได้เลยในห้องนะครับพอเดินต่างโซนไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นคนอื่นก็จะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับกูดกูด
ที่ต้องโหวตออกที่ต้องเหมือนแบบไอเป็ดที่ต้องที่ต้องโดนที่พยายามให้ตัวเองโดนโหวตออกเพื่อชนะ
มันมีกระตดจังเลย
แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีเป็ดตัวหนึ่งที่สามารถฆ่าแล้วก็กินศพได้เลย
เดี๋ยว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 คนจะฟังไปขี้ไปขี้กันไป
ขี้ไปขี้ไป
แล้วก็จะมีเป็ดอีกอันนึงก็คือสามารถไปเจาะไปเหมือนไอ้ตาสุดท้ายที่พี่ลงอ่ะมันเขียน Morphling Duck ใช่ปะก็คือพี่อยากไปเหมือนแบบพี่ไปดูดเลือดจากอ่าพี่ออสมาแล้วพี่ก็เปลี่ยนแปลงร่างเป็นพี่ออสแล้วพี่พี่ก็ไปฆ่าแบงค์เลยอย่างเงี้ยเต้เห็นก็จะบอกว่าเป็นพี่ออสฆ่าไม่ใช่พี่
เฮ้ยมันมี ability แบบนี้ด้วย
ทำให้งงกว่าเดิมอีก
โดโดอะไรเงี้ยเอาเอาเอาเดิมกันได้ไหมอะเม
ผมว่าเอาเอาค่อยๆใส่มาทีละอย่างทีละรอบได้ไหมอันนี้งงแน่
ตอนนี้ งั้นเอาโดโด้ก่อนนะ
โดโด
โดโด้ก็คือต้องพยายามโดโดนโหวตออกอ่ะเหมือนเหมือนแกล้งเป็นเป็ดอ่ะ
อ๋อ
ต้องโดนโหวตออกถึงเฮ้ยพี่
โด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 
โอเคพร้อมอันหนึ่งอัดยังขอขอ
เอออัดยังวะโอเค
อัดอัดอัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วนะทุกคนกดติ๊กข้างล่างด้วยค่ะเล่นดี
กดติ๊กข้างล่างโอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยแปดเหรอ
มันตดยังไง
ออเพลเยอร์ประยุทธ์
ประยุทธ์คือใคร
ประยุทธ์
คือใครอ่ะ
ประยุน
ประยุน
พี่พี่พูดซะอันนั้นเลยนะพี่
ก็มันเขียนประยุทธ์อ่ะพี่เปลี่ยนนี่ไงประยุทธ์สีม่วง
ประยุทธ์คือใครเนี่ย
ใครวะน่ะ
ผู้ใดวะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่
ไม่เต้อยู่นี่
ไผ่เนี่ย
แบงค์แบงค์
อ๋อพี่แบงค์
แบงค์เหรอแล้วดักโปคือ
ผมเองพี่
เป็ดโปร
โอเค
ขาดี
เป็ดโป
ล้างห้องน้ำเลย
แบงค์กดแบงค์กดแบงค์กด ready ด้วย
ไม่กดไม่พร้อมไม่เล่น
เอาละนะโอ้เป็นคนดีเว้ย
บอกเลยว่าผม
ว่าไงจมูกโต
ผู้บริสุทธิ์
เล่นไงวะ
โอเคเลยนะ
เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย
กดกด tab ดูแผนที่อ่ะแล้วก็ quest
กด tab ดูแผนที่กด quest ดูสีเหลืองโอ้เหมือนเกมเกมนั้นเลย
มันแรงบันดาลใจเขาเรียกแรงบันดาลใจ
เบิร์ดเบิร์ดมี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 ให้กด spacebar ไหม
โอ้ spacebar ไม่มีพี่มันคืออะไรอ่ะ
โอเค
โอเค
อะไรวะ
คนดีคนดีคนดีเป็ดเหลืองเนี่ยคนดี
ใช่
เป็ดเหลือง
นี่ไง
อะไรกด tab ดู spacebar โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
spacebar
เฮ้ยอะไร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 
อะไรกด spacebar
อ๋อกด tab ดู track กด tab ดู track พูดผิดพูดผิดไม่มีอะไรไม่มีรับลมคมในอะไรงั้นอุ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ผมกดอะไรสักอย่างผิดอ่ะ
เรียงเรียงตามนี่ไงเรียงตามชื่อ
เรียงตามชื่อเรียงตามชื่อโอเค
ร้อย
โอ้
เบิร์ด
แล้วต้องรอเหรอพี่พี่จะหักคอผมเหรออ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ต้องรอเสร็จแล้ว
แย่ว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างนี้เขาต้องรู้แน่ๆเลยว่าผมเป็นฆาตกรนะครับนะแย่ละได้ยินแล้วปะถ้าได้ยินนี่เข้าแผนเลยนะคือเราต้องชนะใช่ไหมลงท่อยังไงวะเอ้คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอะนานิโคเรเอ๊อยากฆ่าคนจังเลยโว้ยเออไม่ใช่ยังไงวะเนี่ยเหลืองขาวแดงแมนบอกแมนโอเคเอ๊ะตามหาคนอื่นดีกว่านะครับอยากรู้ว่าเอ้ยโอเคเจอพี่เมย์พอดีพี่เมย์ถ้าเกิดเรา
เขย่าตู้
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราทำ quest ผ่านเนี่ยเราจะชนะไหม
ใช่ถ้าทุกคนทำหมดนะสไตล์ Among Us เลย
โอ้โอเค
โอเคมีแปดแปด quest นะแปดชั้น
กด E กับ R คืออะไรเว้ย
R R report E คือ E คือซ่อมอ่ะแต่เราก็ใช้เมาส์กดก็ได้นะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
เออ
อ้าว
ก็ตาย
โดน
อุ้ย
ผมล้างท่ออยู่นะไทเกอร์
แย่ไม่โหวตได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดโหวตผิดมันจะไอ้นี่ใช่ไหม
ก็ตาย
ผม
ผมผมทำ quest อยู่
ผม skip นะผมทำ quest อยู่ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าพี่
ใช่
พี่เปล่า
ใช่อะไรไทเกอร์ยืนยันให้ผมได้ไทเกอร์
เฮ้ย
ไทเกอร์พูดดิไทเกอร์
แต่แต่ปก
พูดไปมาเห็นพี่บูมอยู่
ปกติคนคนสนิทกันมักจะฆ่ากันก่อนนะพี่
เขาเนียน
อยู่ข้างศพอยู่ข้างศพพี่วัดเลยผมเดินขึ้นไปข้างบน
พี่บูมป้าน่าจะเป็นพี่บูมป้า
เออปกติคนสนิทกันเขาจะฆ่ากันก่อน
ทำไมคิดกับพี่อย่างนี้
ใช่
พี่บูมอะไม่ว่าพี่บูม
พี่พี่อันตรายพี่วิ่งตามผม
โบทพี่มาโบทพี่มาถ้ายูนไม่ได้ฆ่าบอกเลย
จัดไปขอมาจัดไป
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะพี่
เดินไปเดินไป
ไม่คือ
เดินมา
ปกติคนสนิทกันเขาจะฆ่ากันก่อนปกติ tag team กันไม่ใช่เหรออันนี้ก็ต้องแบบกำจัด
เบิร์ด
เสี้ยนหนาม
เบิร์ดอยู่กับพี่ออสล่าสุด พี่เบิร์ด
ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผมผมผมพยานผมพยานพบเห็นแบบเยอะมากพี่
บินไป ไม่ใช่เป็ด
แย่ครับ โอเคบันเทิงแล้วฮะไม่ใช่เป็ดฮะ อืมอืมคนที่จะเล่นพี่ออสได้อย่างนั้นเหรอ นอกจากพี่บูมก็ไทเกอร์ไหมวะ หรือว่าจะเป็นพี่เมย์ไม่พี่เมย์แกเขย่าตู้อยู่ถ้างั้นจะเป็นใครได้บ้างวะเนี่ยพี่แบงค์พี่แบงค์เหรอพี่แบงค์เหรอพี่แบงค์หรือเปล่าวะหรือจะเป็นพี่แบงค์กันนะ เออนี่ไงวะ เอออ๋ออ๋ออ๋อหนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง เอ่อสามสี่ โอ้ มันเล่นยากเล่นเย็นเว้ยเฮ้ยเอ๊ กูต้องไปตรงไหนวะเนี่ยว่าแต่
ใครอยู่ที่
ใครอะใครอะ
ผมก็ ตกใจ
ใครเป็นเป็ด
มีคนมีคนตะจิตมา
เล่นไงวะ ถ้าถ้าเอาทำผ่านเฉยเลยดีโอเค ดักโปรเหรอไทเกอร์ ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย
อาจารย์หยือ
โอเค
อาจารย์หยือ
มึงเป็น DODO แน่ๆเลยทำตัวน่าสงสัยแบบเนี้ย อืมไทเกอร์มันพยายามทำตัวน่าสงสัยแฮะ อาจจะพยายามอยากให้เราคิดว่ามันเป็นเป็ดก็ได้
ไม่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ทำอะไรอยู่
ไทเกอร์ โอเค เสร็จแล้วไงต่อ โอเค ไทเกอร์มันพยายามทำให้คนอื่นสงสัยแปลกๆแฮะ สแกนตัว ใครพูด จากตรงไหนทำยังไง how to อุ้ย ไฟดับแย่แล้ว ระยำซามแล้วกูแต่เราอยู่ใกล้ quest ทำ quest ก่อนก็ได้วะ warp อ่ะ โอเค เอ่อ โอเคมีคนซ่อมไฟให้แล้ว ที่เหลือก็ทำ quest ให้เสร็จใกล้ๆนี้ ไม่ยาก easy Easy โอเค
ถามสิว่ามีอะไร
อย่านะอย่าเข้ามาพี่เมย์
พี่มาทำ quest
โอเคพี่
เออ
อะไรกันเลยล้อเออเอออ่ะ
อืมไปด้วยดิไปด้วยดิไปไปด้วยดิ
เป็นลูกภูก่อน
อืม
ว่าไง
พี่บูมไปแล้ว เอ๊ะ ก็ไม่มีใครตายนี่
ผมสงสัย
ยังไม่มี
ไม่มีใครทำ quest เลยอ่ะ
ไม่มี
เมย์กำลังทำอยู่
ผมเหลือ quest เดียวนี่
วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ไป
เมย์เหลืออีกห้า
ไปไฟ
ไม่เหลืออีกห้าอัน
โอ้วิ่งไปมาแล้วผมก็เปิดไฟอ่ะ
ผมยิงเครื่องบินเมื่อกี้นะ
ผมเหลือ quest เดียว
ไม่เหลือห้าอัน
เอ้ยผมมีข้อสงสัยผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงไปแล้วอ่ะเครื่องบิน
ผมก็มี
เฮ้ยมันซ้ำได้เหรอ
อ้าว
ได้
อ้าว
เฮ้ยมันซ้ำได้ไง
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้
quest ซ้ำได้ไง
ไม่รู้
อาจจะวนใครเนี่ยอีกสามสิบเก้าวิ
เอ้ย
เต้น่าสงสัยนะเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงไปแล้วเครื่องบิน
เอ้ย skip ก็ได้นะ quest ใกล้เสร็จแล้วนี่ ถ้าเกิด
ทุกคนเชื่อผมไปไปไปยุดไปยุด
เต้
แต่แต่ถ้าเกิด
เต้น่าสงสัย
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าเขาเป็นโดโด้เขาจะชนะใช่ไหมอ่ะ
เออใช่
ผมโหวตแล้วผมทำ quest ยิงไปแล้วเครื่องบินอ่ะเอาจริง
แปลกๆนะเต้แปลก
ไม่เอาอ่ะเมย์ skip แล้วกัน
แต่ถ้าเขา
อันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ
skip ดีกว่าปลอดภัย
ถ้าเขาเป็นโดโด้ก็
ถ้าเป็นโดโด้ก็ชิบหายแล้วแหละบอกเลย
เอาโอ้โหไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวพี่
จะรอดู
ว่าเป็นแบงค์อะนะ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นโดโด้เหรอ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
น่าสงสัย โอ้โห มาเกิดอย่างไกลเลยตู โอเคหวังว่าจะเดินไปไม่เจอใครก็พอ เอทางตันเหรอวะเนี่ย โอ้ถ้าไปทางนี้จะต้องเจอคนอื่นแน่เลย ไม่อยากเจอใครเลยเว้ย อืม มีคนไหมวะเนี่ย มีคนเว้ย
เอ้าติดแล้วนี่หว่า
สี่คน
อ่า
อ่ะฮะ
ผมบอกแล้วเนี่ย
ใครหายวะ
ไม่หายเม ไม่หาย
ไม่มาป้อมไฟด้วยเป็นไง
ก็บดเยี่ยวเลย
โอ้ว่าแล้วเชียวทำไมเสียงไมค์ครับมันอยู่ เปิดไมค์ครับทิ้งไว้นี่หว่าแดมอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ มีให้กดด้วยอีหยังวะอ๋อโอเค ประกาศทั่วยานสินะ รู้สึกโง่ทำไรอ่ะทำไรวะทำไรวะ take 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 เออพี่เมย์บูดเหรอ
อยู่กับ
อ๋อ
ผมเพิ่งเดินมาผมเพิ่งเดินมา
ก็ตายผมทำ quest อ่ะ
แย่ละ
แล้วก็ไทเกอร์เดินตามหลังผมมา
ผมเดินมาเพิ่งเดินเบิร์ผ่านมาเบิร์มาเพิ่งลงมาแล้วก็เพิ่งเพิ่งเห็น
จริงเปล่า
ว่า จริงเปล่าอะไรพี่อยู่ข้างหน้าผมเลยพี่เต้พี่มาถึงผมก็มาถึงพอดีอ่ะ
เออผมว่าใช่ว่ะคนไม่อยู่ในกลุ่มอ่ะน่าจะใช่
ใครเรา
เอ้า
เมย์เหรอ
เมย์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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เมย์
ใครกันแน่เอาพี่
ไม่รู้ว่าผมโหวตแล้วอ่ะ
โหวตใครอ่ะ
skip เว้ย
ไม่กล้าโหวตไม่กล้าโหวต
คิดไม่ออก skip
โหวตใครอ่ะมีโหวตใครอ่ะ
มิสเตอร์บุ๊ก
เฮ้ย hey you wait a minute ทำไมเป็นผมล่ะพี่
อ่ะกูโหวตพี่เต้แล้วกัน
ก็ตอนตอนตอนเริ่มอ่ะ
ตอนเลยอ่ะ
ตอนเริ่มอ่ะบอกให้กดบทเขาบอกกด spacebar
อืมใช่เปล่า
spacebar คือกดค่า
ถ้ามีก็ดีสิอยากจะฆ่าอยู่เหมือนกันแล้วนะ
ไทเกอร์น่าสงสัยนะเมื่อกี้
ไทเกอร์อาจจะเป็นโดโด้ก็ได้นะทำไมเขายังปล่อยเราไว้วะมันต้องมีเหตุสินะ
ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ <gasps> ยา
โอเคพี่เมย์ไม่ใช่และหนึ่งคนเพราะแกแหกปากโวยวายเหมือนกัน สแกนสแกนที่ไหนวะนี่อยากกดไอ้นี่วะอยากกดประชุมวะทำไงวะอยากกดประชุมจังเลยเว้ยเฮ้ยประชุมตรงไหนได้บ้างวะเฮ้ยใครอะเฮ้ย
นี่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 ประชุมนี่ประชุม
ประชุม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 ทางไหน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 วะประชุมทางไหนวะทางไหนวะประชุมทางไหนวะทางประชุมประชุมประชุมเฮ้ยวัดเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนะนานี่ประชุมประชุมเดี๋ยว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 ประชุมทางไหนทางไหนทางไหนประชุม
ทางไหน
เอ๊ะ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 เดี๋ยวนะแปลกๆเว้ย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 น่ากลัวเว้ยเอ๊ะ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 ทางนู้น quest จะเสร็จแล้วเอ๊ะคนเป็นผีต้องไอ้นี่ป่าวะเนี่ยต้องทำ quest ไหมเนี่ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไทเกอร์อย่าเข้ามาไทเกอร์
ไอ้เลยเบิร์ดเห็นผีอะเบิร์ดเบิร์ดเป็นคนเห็นผีอะ
ใช่พี่ผมเห็นผีแล้วตอนนี้
เห็นพวกพี่บินไปบินมาไหม
ใช่พี่เห็น
ไม่เบิร์ดเบิร์ดมีกด spacebar ไหมตอนยังไม่ตาย
อ๋อ spacebar ดูอะ
ไม่มี
นี่
ไม่มี
ก็ไม่ก็ผม
เกอร์
เย้
เออต้องเป็นผมวะ
เมื่อกี้วิ่งกำลังวิ่งดุกดิกเลยเว้ยกำลังกำลังหาปุ่มแบบเรียกประชุมเลยแต่หาไม่เจอไม่รู้มันคือปุ่มอะไร
ปุ่มตรงตรงห้องโต๊ะโต๊ะไอ้นั่นอะอะไรนะ
ข้างโต๊ะ
ไม่ใช่อะไรนะแค่แค่
โต๊ะสนุก
แค่อยากจะกดและยืนยันว่าพี่เมย์คงไม่ใช่หรอกเพราะถ้าเกิดใช่ตอนเดินมาจ้าเอกกันคงไม่แหกปากโวยวายนะกู